ก้องซด
พชร์มู
สวัสดีค่ะ
ลำแทบตายไปเปิดอาหารก่อน
ก้องซดค่ะ
นะสวัสดีครับพชร์มูนะครับ วันนี้เราไปม่วนกันที่ร้านส้มตำพาเพลินสุขสวัสดิ์พระประแดงนะครับ
นี่
นะเราซ้อมก่อน
เราก่อน บอกก่อนวันนี้มีแขกรับเชิญสองคนนะคะมีพี่นุชกับไอ้ทวนสวัสดีค่
สวัสดีคร
สวัสดีคร
ะ
ับสวัสัดี
บ
สวัสดีค่
ครับ
ต้นตำรับเขาที่เขาอยู่
ะ
คนมีขอนแก่น
ขอนแก่น อันนี้ขอนอะไร
อันนี้ขอนไม้
ขอนไม
พระประแดงพระประแดง
้
พระประแดงค่ะอันนี้พระประแดง
เขาดังมากใน TikTok พี่พบ
ฮะ
ขอบคุณ
ดังมากใน
อ๋อ
ค่ะ
TikTok
ใช่เขาแบบวันวันหนึ่งคือไลฟ์สดทั้งวัน ตำไปไลฟ์ไปตำไปไลฟ์ไปจนชื่อโด่งดังเลยเป็นส้มตำพาเพลินนะฮะมี100 กว่าเมนูโอ้ทำเป็นหวาดไหวเหรอใครที่ชอบทานส้มตำนะ
มี พันเมนูพันเมนูมันเพิ่งมาเติม
1,000 เมนูเหรอ
ใช่
ศูนย์ตอนหลัง อีทีมงานเพิ่งมาเติมศูนย์
เหรอ1,000 กว่าเมนูนะครับมีส้มตำโอ้มียำทั่ว
ค่ะ
มีบุฟเฟ่ผลไม้น้ำพริก
ประเทศไทย ที่สำคัญจากสปป.ลาวเขามีรสชาติแบบ แซ่บนัว
ใช่
นะพร้อมบุฟเฟ่ผลไม้ผักน้ำพริก ให้ ทานฟรี เหรอ
เออเหรอ
ใช่
ใช่ครับ
โอ้ยทำไมใจดีอย่างนี้ล่ะ
ใช่ค่ะ
เออนี่อ่ะ
ก็เพิ่งมาทำช่วงหลังโควิดค่ะก็ช่วยใช่ถือว่า
40 กว่าอย่างเหรอ ทานฟรีอ่ะ
โอ้โหคุ้มเนาะ
ให้ลูกค้าอิ่มคุ้ม
คือฉันไปดีกว่าฉันไปนั่นดีกว่าสุขสวัสดิ์พระประแดงไปอยู่ทั้งวันกินแต่นั้นพี่ก็ ผลไม้
บุฟเฟ่
ไม่สั่ง
มันอยู่ร้านอยู่ตรงไหนใกล้ๆกับอะไร
ร้านอยู่ใกล้ๆทางขึ้นทางด่วนกาญจนาภิเษกค่ะตรงสุขสวัสดิ์เลยค่ะ
อ๋อเหรอ ลงหนูก็ถึงเลยเหรอ
จริงเลยครับ
ใช่แต่จะไม่ถึงตรงที่หนูอยู่ในก้นหอยจะลงซ้ายลงขวาเลยหมดต้องกลับรถเข้ามาหา
โอ้แถวนั้นยุกยิกมากพี่ก้องถ้าใคร
อ๋อนี่ไง
ใช่
ขับร
<laughs> พี่ตามป้ายเลย
นี่ไงนี่ไง
อ่า
นี่ไง
ถนน
ใช่
รถไม่ดีนี่หลง
สร้างใหม่
ไอ้นี่คือทางขึ้น
นะ
โอ
ทางด่วนนะคะสีน้ำเงินน้ำเงิน
้
แต่ฉันไปดู
นะคะ
location ถ่ายหนังมาแล้วโรงเรียนอำนวยวิทย์
พี่ไปกินเลยเนี่ย
โหใกล้กันนิด
โรงเรียนอำนวยวิทย์ถ่าย
ใกล้กันใกล้
เดียว
วันอาทิตย์นี้
กันครับ
อาทิตย์นี้เหรอ
ที่พระประแดง
หนูไปเยี่ยมได้ไหม
ได้แต่
ได้เลย
ไวเป้ง
ไม่ไปก็ได้นะเพราะฉันไม่ได้เป็นอะไรไม่ต้องไปเยี่ยมไปเที่ยวต้องใช้คำว่าไปเที่ยว
พี่ทวนกับพี่นุชหนูถามหน่อย
ครับผม ครับ
ร้านเนี่ยมีกี่เปิดมานานยัง
ปีนี้ปีที่10ค่ะ
โอ้โหแสดงว่าต้องอร่อยรสเนาะ
อร่อย
ประเสริฐสี
ดูหน้าตาเนี่ยท่านผู้ชมอ่ะนี่ดูร้านเนี่ยคนเยอะมาก
เมนูมีกี่อย่างพันกว่าเมนู
ใช่ค่ะ
ครับ
บุฟเฟ่กว่า40อย่าง
บุฟเฟ่ต์อันนั้นน่ะทานให้ฟรีให้ทานฟรี
นะ มีอะไรพิเศษให้รายการเราไหม
โอ้
คือของเราเนี่ยตอนนี้เรามีสอนเปิดคลาสส้มตำและยำร้านอาหารอีสานแล้วก็เราจะให้เป็นสำหรับผู้ที่บอกว่ามาจากรายการนี้เลย
นี่
ก้องซดพชร์มู
นะคะ ลด 10% สำหรับทุกคลาสที่เราสอนอยู่เลย
ใช่แล้วปลาร้านี่มีหลายสูตรมากเลยนะ
ใช่ใช่
แล้วก็ที่สำคัญคือทานพริกกี่เม็ดอะไรก็บอกไปได้เลยแต่ถ้าว่า
โอ้มีหมดเลย
ใช่
ไม่บอกนี่คือแซ่บถึงสวง
สวง
ใช่ค่ะ
ชิมเลยมะ
เลยแหละ กินเลยชิมเลยอ่ะบอกเบอร์ก่อน
ชิมเลยไม่พูดมาก
เชิญ
บอกเบอร์ก่อนไหมบอกเบอร์ก่อนบอกเบอร์ก่อนเลยพี่ทัวร์เร็ว
อ่า ครับ ครับผมติดต่อที่เบอร์ 0952624626 นะครับหรือเฟซบุ๊กส้มตำพาเพลินนะครับหรือทางช่องทางทาง TikTok ก็ได้นะครับเจนุชส้มตำพาเพลินพระประแดงนะครับ
อ่ะ
เราสามารถใครที่ดูอยู่แล้วน้ำลายหกน้ำลายไหลนะโทรไปสั่งที่
ครับผม
Delivery นะฮะไม่ใช่หมายถึงว่า Delivery เขาไปส่งถึงบ้านก็มี LINE MAN มี Robinhood
LINE MAN Robinhood
นะครับเขาไปส่งเลยคือ
ครับ
ไม่เซ็งแน่นอนหมายถึงว่ารสชาติกว่าจะไปถึงบ้านมันจะเซ็งไหมไม่เซ็งเพราะว่านี่เขายำน้ำแซ่บอยู่แล้วใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ครับ
พูดสิคะพูด
ปกติเราจะแยกน้ำไปให้เราจะแยกน้ำแต่ถ้าใครอยากจะให้เราคลุกเลยก็โน้ตมาได้
อ่า
ใช
แต่วัน่นี้ร้านปิดนะคะ
ร้านเปิดวันไหนคะ
เปิด
เอา
หยุดวันจันทร์ค่ะแล้วก็นอกนั้นเปิดหมด
เออ
ที่ใครที่น้ำลายหกเอาซุดกลับไปก่อนเพราะพรุ่ง
อ่ะ
พรุ่งนี้กิน
นี้เขาเปิดวันนี้เขาปิดอยู่
มาแรกกับเมนูแรกวันนี้เลยค่ะพี่ค่ะ
มา นุชแนะนำ
ได้ค่ะ
อะไร
เลยครับ
ได้
คะพูดเลยค่ะเร็วๆค่ะเวลา
แนะนำเลย
เมนู
ครับ
หมดแล้วค่ะ
ที่พี่ก้องกำลังทานอยู่นะคะ คือเมนูตำหลวงพระบาง เมนูนี้เนี่ยเจนุชกับไอ้ทวนเนี่ยไปที่หลวงพระบางมาจริง
อ๋
มาจากสปป.
ๆใช่
ลาว
อ
ค่ะ เป็นสูตรของสปป.ลาว แล้วก็ไปมาจริงๆ แล้วก็ชิมแล้วก็อร่อยก็เอามาขาย
คุณพจน์อานนท์ลองดูอ่ะ
ส่วนใหญ่ทุกเมนูที่ร้านก็คือจะไปมาสถานที่นั้นจริงๆ
ขอชิมเส้นหนึ่งนะเพราะว่าเช้าๆอ่ะแต่
แล้วก็เอามาขาย
กลัว
กลัวท้องใช่
รส
เผ็ดนิด
ไหม
ครับรสชาติเราจะจัดจ้าน
นึง
แพ้ท้อง
นิดหนึ่งครับ ความเผ็ดต้องถึงถึงจะอร่อยนะครับ
ต้องถึงอร่อยเนาะ
อืม
นี่ไง
แต่ในการไปทานที่ร้านไม่ต้องกลัวนะคะ ใครทานไม่เผ็ดก็สามารถระบุได้ที่ร้านมีความเผ็ดให้ 5 ระดับเลย เผ็ดน้อย เผ็ดกลาง เผ็ด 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 เผ็ดสลบ อันนี้คือเผ็ด เลเวลเผ็ด
ปลาร้าอร่อยมาก
อะไรก็
อืม
หอมมาก
นี่ตำหลวงพระบาง
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
เท่าไหร่
เท่าไหร่คะอ้าย
รวมตำหลวงพระบาง99 95ครับ
อ่ะอันนี้ต่อไปอะไร
อันนี้คือตำป่าดองแดงค่ะ
ดองแดง
เห็นเส้นขาวๆนั้นไหมคะ
เส้นดองแดงนี่มันใช่นั่นเหรอพี่ที่เขากินก๋วยเตี๋ยวอะเส้นอะไรนะ
จริงๆมันทำ
กิม
ไม่
มาจาก
เกี๊ยมอีป่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
เหรอ
ไม่ใช่หน้าตามันเหมือนกันเฉยๆค่ะอันนี้คือเป็นของเชียงคานเขาขายอยู่ที่เชียงคานจังหวัดเลย
คุณพจน์อาจารย์มา
แล้วเจนุชก็ไปมากับไอ้ทวนแล้วก็
คุณพจน์
ขอกินไข่ก่อนได้ไหมพี่ก้องส้มตำ
ได้เลย
ลองท้องก่อนไป
เดี๋ยวค่อยว่ากัน นี่ดู
นี่ มัน
<laughs> แสบ
ไข่
นี่ไข่
มีเส้นอยู่เนี่ยงงมากเลย
ครับ
ใช่ค่ะ หน้าตาเหมือนเกี๊ยมอีแต่สัมผัสมันคนละแบบเลยพี่ก้อง
ใช่ครับ
ไข่มะตูมเลิศ
ไข่ตานีไม่ใช่เหรอ
ไข่ต้มลาวา
ต้มลาวา
โอ้
เวลาเราผ่าปึ้งมันจะไหลออกมาเป็นน้ำเหมือนลาวาเลยค่ะ
ผิดหมดเลย เปลี่ยนเป็นชื่อมันแล้วแต่คนจะเรียกนะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่ถูก
ใช่ๆๆใช่ครับ
เราต้องกินไข่รองท้องก่อน
ต้อง
เดี๋ยวมันแสบท้องเนาะหนูด้วย
ใช่
ใช่ค่ะ
กินกับไข่ก็เลิศเนาะ
ครับ
ใช่ค่ะ
นี่ตำเส้นดอกแดงใช่ไหม
เส้นน้องแดงเป็นสูตรมาจากเชียงคานค่ะ อันเนี้ยจริงจริง
ไข่ต้มอร่อยมากเป็นรสชาติของไข่ต้ม
<laughs> พี่พศการกินที่อร่อยพี่พศตักน้ำปลาร้าหรือว่าน้ำยำ
ราด
น้ำยำก็ได้ครับพี่พศน้ำยำก็ได้
ราดเขา ก็จะแบบว่าแซ่บขึ้นค่ะ
ไม่
ใช่ครับ
พี่
ต้องสอนพี่เรื่องกินพี่รู้อยู่แล้วแล้วเพราะอา
เส้น <laughs>
<laughs>
หารอีสานนี่อย่าให้พูดกินทุกวัน
ได้เลย
โอ้โฮ
ตำนี่แปลกมากเส้นแปลกมาก
แล้ว
เส้นจะหนึบๆ
พี่ก้องสั่ง
เส้นดองแดงไง
นะครับ
ใช่ค่ะ
ไปอยู่ไหนมาอันนี้ตำอะไรเนี่ย
อันนี้ตำนัวเนียค่ะเป็น
ตำนัวเนียใช่ครับตำนัวเนีย
เอา
เมนูที่ของที่ร้านเองเลยคิดขึ้นมาเอง ก็คือประมาณตำมั่วแหละค่ะ แต่ว่าเครื่องเยอะมาก เมื่อ 10 ปีที่แล้วร้านเปิดขึ้นมาก็คือตั้งเป็น signature ของตัวเอง
เนี่ยเหรอเนี่ยเหรอ
ชื่อนัวเนียนี่คือลูกค้าตั้งให้
ผู้หญิงคนไหนที่ไปส้มตำพาเพลินจะสั่งนะอันเนี้ย
ครับ
ทำไมอ่ะ
อ้าวก็โดนนัวเนียสิ
อร่อยอ่ะพี่พศ
<laughs>
อร่อยอร่อย
ใช่ๆพี่
อร่อยอ่ะ
แล้ว
ที่มา
มีหลายอย่างมากมีแคบหมูด้วย
พี่ลองทานว่าแต่ละจานรสมันไม่เหมือนกันเลย
เออใช่
รสปลาร้าจะไม่เหมือนกันเลย
อร่อยมาก
ปลาร้าที่ร้านนะครับก็จะแบ่งเป็น
เอาต่อมาเนี่ย
ครับผม
น้องพูดไปปลาร้าอะไรเร็ว
ปลาร้าที่ร้านก็จะแบ่งเป็นกลุ่มๆใช่ไหมเจ๊นุชอา
อันนั้นคือตำอำนาจเจริญใช่ค่ะ คือด้วยความที่ที่ร้านมีเป็นพันเมนูเนาะเรามีปลาร้าเยอะเพราะว่าไม่ต้องการให้แต่ละเมนูมันรสเหมือนกันไง
อ๋อ
นี่ท่านผู้ชมอันนี้ตามอำนาจเจริญมะละกอเขาหั่นเป็นชิ้นนะ
มัน
ไหนไหนไหน
ใช่ใช่
เนี่ยมะละกอเขาหั่นเป็นชิ้นไม่ได้ซอยไม่ได้
ใช่
ไม่ได้ขูดไม่ได้อะไรเลยหั่นเป็นชิ้นเหมือนมะม่วงอ่ะ
เมนูนี้เป็นเมนู signature ของอำเภอเมืองอำนาจเจริญเลย
ใช่
ซึ่งไปที่อื่นคุณไม่เจอ
แต่บางร้านเคยไปกินพี่น้ำส้มตำมันไม่เข้าเนื้อ
หาอยู่ที่เดียว ค่ะ
อืม
มีเข้าไหม
มันไม่เข้ามะละกอเข้า
อืม
เดี๋ยวพักก่อนพี่พศช่วงหน้าชิมต่อ
เอา กำลังอร่อยพักแล้ว
<chuckles>
อ่ะเบรกสักครู่เดี๋ยวมากินส้มตำพาเพลินต่อ
ไข่รสมาก ก้องซด
พชร์มู ตอนนี้ก้องซดพชร์มูกำลังแซบอยู่กับร้านส้มตำพาเพลินนะครับใครที่ชอบทานปลาร้าใครที่ไม่ชอบทานปลาร้าทางร้านก็มีเมนูที่แบบเราไม่ใส่ปลาร้าก็ได้อย่างเช่นนี่
อะไรอย่างนั้น
ยำปลาหมึก
ยำปลาหมึกไม่ล้า
อันนี้
คือ
ยังไงพูดซิอ่ะ
ปลาหมึกขยันขันแข็งไงคือไม่ล้า
ไม่ละ
<laughs> ปลาหมึก
อุ้ยแล้วมีนี่ด้วยนะพี่พศ
นะ
สายบัวเนี่ย
ไหลบัวค่ะพี่
ไหลบัว
เอ้ยไม่เห็นตื่นเต้นเลย
ไหลบัวจะกรอบกว่าสายบัวนิดนึง
ไม่เห็นตื่นเต้นเลยสายบัวเขาก็ใส่กันหมดแต่ร้านนี้
คือ
เหรอ
ปลาร้าไอ้
<laughs> ไหลบัว
อะไรนะ
ปลาหมึก
ปลาหมึกตัวนี้เป็นปลาหมึกสายค่ะแต่ว่าเทคนิคของมันคือการลวกมากกว่าว่าเราลวกให้มันไม่เหนียวใช่มีเทคนิค
ปลาหมึกเขาน่ากิน ใช่ไม่งั้นมันจะเหนียว แล้วมันอยู่
ไม่เหนียวจริง
ของมันกรึบกรึบกรึบ ถ้าเราลวกไม่เป็นมันจะเหนียวค่ะ
มันอยู่แถวพระประแดงนั่นไงปลาหมึกอาหารทะเลมันแบบ
<laughs>
ปลาหมึกก็ใช้ปลาหมึกสายนะครับ
อันนั้นต่อไปอะไร
ต่อไปเป็นยำหมูยอค่ะ
ไม่ล้า
อยาก ไม่ล้าใช่แต่อยากให้ชิมหมูยอของเราว่าเป็นหมูยอที่แบบเราคัดเลือกมาอย่างดีมากจะ
เอาเร็วๆดีกว่าไม่งั้นไม่ทันพี่ก้องอันนี้อะไร
ได้ค่ะ
อ่า
อันนั้นเป็นยำแซลมอนกุ้งแก้วหอยนางรมค่ะ แซลมอนเราเป็นแซลมอนที่มาจากนอร์เวย์เลย
แซลมอนกุ้งแก้วหอยนางรม จานนี้แพงไหมจานนี้พอไหม
จานนี้เท่าไหร่อ้าย
379
ค่ะ
379มี3อย่างอันนี้เดี๋ยวนี้ยำก็ราคาประมาณนี้แหละอันนี้
ค่ะ อันนี้ยำหอยนางรมค่ะ
โอ้โห
แต่ว่าเราใช้หอยนางรมจากฟาร์มที่ชลบุรีเราสั่งมาโดยตรงไม่ได้จะซื้อจากตลาดแถวพระประแดง
ใช่ อันนั้นอะไรกุ้งแก้ว
ใช่กุ้งแก้วน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะเป็นกุ้งทูโทนอีกอันนึงเป็นยำมะม่วงปูม้าค่ะ
ต่อไป ปู แล้วนู่นล่ะอันบนน่ะ
อันนี้คือตำเส้นยอค่ะ
ช่วยชี้หน่อยนะฮะคุณก้องฮะ
ยำเส้นยอ
<laughs>
เส้นยอ
ใช่ใช่
ทำงานหน่อยนะฮะอย่ามัวแต่กินนะฮะ
ตำเส้นยอค่ะ
ไหนบอกไม่ชอบเผ็ดไงกูเห็นกินทุกจาน
เส้นยอ
แล้วก็จาน
มาเป็น
อันนี้อะไร
ใหญ่
signature
ใช่จานใหญ่นี่คือยำรวมซุปเปอร์ยักษ์ค่ะจานนี้เนี่ยมีน้ำหนักสำหรับอาหารเนี่ย3
อ่า
กิโลที่ไม่รวมจานเลยนะคะ
นี่ซุปเปอร์ยักษ์
กินทั้งหมู่บ้านเลยจานเดียว
จานนี้เท่าไหร่เนี่ย
จานนี้ 979ค่ะ
9 979ครับ979 บาท
อ๋อ979
ถ้ามาคณะกลุ่มใหญ่นี่คือเหมาะมากครับ
บอกเบอร์บอกเบอร์บอกเบอร์
แนะนำ
ครับ
ที่ร้านนะคะเบอร์นะคะ 095-262-4626 ค่ะ
บอกไปเรื่อยบอกไปเรื่อยบอกไปเรื่อย
สั่งไปเลย
<laughs> ถ้าใครมาแถวพระประแดงก็เรียนเชิญเลยนะคะแล้วถ้าใครอยากเปิดร้านส้มตำยำอาหารอีสานแบบนี้ก็เจนุชมีประสบการณ์ตรงนี้มา10 ปีแล้วนะคะ
พี่ก้องตักอย่างนี้สิจะได้ไม่บังเขา
คุณไม่ต้องลองผิดลองถูกมาติดต่อเจนุชมาได้เลยค่ะ
เนี่ยไม่บัง
ทั้งหมดนี้นะคะบังอยู่ทั้งหมดนี้นะ
ต้องบังอยู่เหรอ
เขาจะไม่เอากลับนะโปรโมชั่น
โปรโมชั่นนะคะสำหรับใครที่ดูรายการก้องซดพชร์มูอยู่นะคะเจนุชลดคลาสที่ในกินเรียนเปิดร้านอาหารอีสานให้ 10% ทุกคลาสเลยค่ะ
เขามีแฟรนไชส์ไหมไม่มี
ในคลาสก็จะมีทั้งให้เลือกแบบแฟรนไชส์เราไม่แฟรนไชส์สามารถเลือกได้เลยก็ทักเข้ามาคุยกันได้ค่ะ
เอาย่ออีกพี่ก้อง เห็นไหม กล้องจับจนได้เห็นในโทรทัศน์น่าเกลียด
<laughs> แต่ที่ดีก็คือคุณไม่ต้องไปลองผิดลองถูกเองเพราะเจนุชทำตรงนี้มาปีนี้เป็นปีที่10มันผ่านประสบการณ์มาเยอะมากในการที่จะให้คุณ
เฮ้ยอันนี้ หูหมูเหรอ
ไม่ใช่ค่ะปลาหมึกกรอบ
ปลาหมึกกรอบครับ
เพราะว่าปลาหมึกกรอบของโปรด
ใช่
วันนี้ไม่เอากลับเลยเนาะ
ไม่เอากลับค่ะอันนี้แค่ส่วนหนึ่งของร้านแค่นั้นเองที่ร้านเยอะมากเมนู
ห้องแต่งตัวที่ดูอยู่อ่ะป้าหน่องอ่ะมากินนั่นแหละเสร็จแล้วมากินไม่ต้องทำเป็นเชิญ
เดี๋ยวก่อนเปิดวันไหนเนี่ยเปิด
ร้านหยุดวันจันทร์ค่ะเปิดวันอังคารถึงวันอาทิตย์ค่ะเวลา 11 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาค่ะแต่ถ้าจันทร์นักขัตฤกษ์ก็จะเปิดนะคะแล้วก็เลื่อนไปหยุดวันอังคารแทนสามารถดูวันหยุดพิเศษได้จาก Facebook เลยค่ะ
พระประแดงไม่ใกล้ไม่ไกลขับรถเป็นนิดเดียวเองนะไปลองชิมที่ร้าน
ไม่ไกล ใช่
แล้วก็ สั่งไปทานได้แต่วันนี้เขาหยุด
ใช
เออ
เพราะว่าถ้าไม่หยุดเขามาไม่ได้ไงเพราะว่าลูกค้าเยอะก็เลยหยุดแล้วก็มา
่ ใช่ ใช่ค่ะ
ออกรายการ
พูดต่อพูดต่อ
<laughs> ถ้าใครเป็นสายแซ่บนะคะเจนุช
อร่อย
แนะนำเลยว่าห้ามพลาดเพราะว่าร้านเราเนี่ยเป็นร้านที่เรียกว่าเป็นร้านลับพระประแดงเลยคำว่าลับคือทางเข้ามันเป็นซอกตึกค่ะพี่หลายคนเขาจะบอกว่ามันเหมือนจะหลง
อย่าพูดว่ารับเสร็จเดี๋ยวมันหาไม่เจอ
<laughs> มันเป็นเทรนด์ค่ะพี่แต่ว่าคนพระประแดงรู้กันหมดเลยก็ว่าต้องส้มตำต้องร้านนี้นะอย่างเงี้ยค่ะใครผ่านมา
สั่งได้เลยไหมสั่งได้เลยไหม
เอา
สั่งได้เลยสำหรับวันพรุ่งนี้นะคะก็มี Line Man Robinhood สำหรับวันนี้เนี่ยก็เป็นโทรเข้ามาก่อนได้ค่ะแล้วก็ติดต่อทาง Facebook หรือ
โทรเข้ามาจอง
TikTok เจนุชก็ได้
อุ้ยอันนี้น่ากินมาก900กว่าเนี่ยไปกัน5คนก็หารกันแล้วปลาหมึก
เลิศ
ใช่
แน่นมากมีปลาหมึกกรอบมีแหนม
ใช่ ใช่
โอ้ย
มีทุกอย่างเลย
ทุกอย่าง
10 อย่าง 11 อย่างเลยครับ
โอ้ย
มีทุกอย่างที่บนโลกนี้มีจะอยู่ในยำจานนี้
<laughs> ใช่ค่ะ
นี่ ชอบไอ้หอยเชอรี่คุณแม่เลยไม่คาวเลยอ่ะ
ใช่ค่ะเจนุชมีเทคนิคการต้มคือซื้อมาแล้วที่ร้านเขาที่ตลาดเขาต้มมาแล้วนะแต่เจนุชเอามาทำใหม่ต้มใหม่
อันนี้บุฟเฟ่ต์เหรอ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะอันนี้คือที่ทานฟรีค่ะอยู่ที่ร้านใช่ก็คือถ้าลูกค้ามาทานอาหารที่ร้านเนี่ย
บุฟเฟ่ต์ฟรีนะ ก็จะได้
ก็ทานตรงนี้ฟรีได้เลย
ผลไม้กินฟรีผักกินฟรีแต่ต้องสั่งจานหลักเขาด้วยนะไม่ใช่ไปกินนั่งกินแต่ผลไม้กับผักเขา
ใช่ <laughs> แล้วก็มีน้ำพริกอีกประมาณ5-6ชนิดเลย
เออ
มีน้ำพริกฟรีด้วยครับ
ค่ะ ที่ทานฟรี
สั่งจานหลักเขาก่อนเขากินไม่ใช่ไปเอากินฟรีเขาหมดนะ
มีขนมจีนน้ำยาไหมมีขนมจีนน้ำยาไหม
<laughs>
<laughs> ไม่มีครับ
ไม่มีค่ะไม่มี
โอ้ยทำไมไม่ทำขนมจีนน้ำยาป่านะ
อ่ะ แต่วันนี้ไม่มีข้าวเหนียวเนาะ
ไม่มีค่ะพอดีร้านหยุดก็เลยไม่ได้นึ่ง
ไม่มี
<laughs> ต้องขอโทษด้วยค่ะ
เจ๋งมากเลย อ่ะบอกเบอร์บอกเบอร์บอกโปรโมชั่น
ค่ะที่ร้านเจนุชนะคะโปรโมชั่นก็คือถ้าใครสนใจอยากมีร้านแบบนี้เหมือนเจนุชนะคะเจนุชจะถ่ายทอดประสบการณ์10
อ๋อ
ปีให้คุณเลยนะคะติดต่อมาที่ช่องทาง 095-262-4626 นะคะหรือช่องทาง
อ๋อ
TikTok เจนุชส้มตำพาเพลินพระประแดงหรือ Facebook ส้มตำพาเพลินได้ทั้งหมดทุกช่องทางเลยค่ะแล้วเวลาที่สอนเนี่ยเจนุชไม่ได้สอนแค่ส้มตำนะคะสอนส้มตำยำลาบทอด แม้แต่เมนูเส้นเราก็มีนะคะอย่างเส้นหมี่ไก่ฉีกอย่างเงี้ยก็สอนให้หมดเลยให้คุณไปสร้างอาชีพได้แน่นอน
จะบอกให้เลยว่าปลาหมึกเขาไม่เหนียวเลยพี่ก้อง
เลิศเนาะ
ทำไมเลยปลาหมึกอย่างเงี้ยเคี้ยวที่อื่นนะกินไม่ได้เลยนะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ไม่เหนียวเลยอ่ะแล้วอร่อยด้วย
เทคนิคการเราจะมีเทคนิคในแต่ละทำแต่ละอย่างแต่ละอย่างแต่ละอย่างเพราะว่า
สูตรใครก็สูตรมัน
เราทำมาเป็น10 ปีแล้วเหมือนกับเราทำมันลองผิดลองถูกจนมันรู้ว่าทำยังไงอะค่ะ
อ่ะบอกเบอร์บอกเบอร์
<laughs> บอกเบอร์นะคะ 095-262-4626 ค่ะ
โอ้ย
พี่ก้องเผ็ด <laughs> ทุกที่ที่เราเอาเมนูมาเนี่ยเราไปจริงๆ อย่างเมื่อกี้ที่ขึ้นรูปคือเราไปหลวงพระบางตำหลวงพระบางแล้วก็ไปหลวงพระบางตำเวียงจันทร์ขายดีมากเลยนะคะ ที่ร้านถ้าใครไปอย่าพลาดนะคะตำเวียงจันทร์ก็คือตำเส้นเล็ก คือตอนนี้ดังใน TikTok แต่ที่เวียงจันทร์เขากินมา 30 ปีแล้ว แล้วเจนุชเองก็ขายมา 10 ปีแล้วสำหรับตำเส้นเล็ก
ยังไม่มีใครเขาว่า อะไรเลยบอกไม่ได้บอกว่าไปจริงหรือเปล่าไม่มีใครเขาว่าเลยนะ ไปจริงก็ไปจริงเนาะ
<laughs> เวลาที่เราไปจริงมันจะได้ชิมจริงค่ะพี่โพสคือมันไม่ได้จินตนาการรสแล้วทำออกมาขาย
<coughs> แต่เวลา
มันอ ยู่ที่ว่าเราได้กินแล้วเฮ้ยรสแบบนี้ดีอ่ะเราก็เอามาขายที่ร้านเพื่อให้ทุกคนไม่ต้องไป
เปิดวันถึงวันไหน
เปิดวันอังคารถึงวันอาทิตย์ค่ะหยุดวันจันทร์อย่างวันนี้ต้องขออภัยที่หยุดเพราะว่าต้องเอาทีมงานมาเปิด
กี่โมงถึงกี่โมง
11 โมงถึง 3 ทุ่มค่ะ
นะแต่อย่าลืมข้าวเหนียวนะคราวหน้า
<laughs> ได้เลยค่ะหาโอกาสให้พี่พศได้มาใหม่
เพราะบางทีเช้าๆเนี่ยท้องมัน
เออ บอกเบอร์สุดท้ายละ
<laughs> 095-262-4626 ค่ะ ถ้าใครชอบคือคุณมาที่เดียวคุณเหมือนไปทั่วประเทศไทยและสปป.ลาวเมนูแต่ละที่ก็จะมารวมอยู่ที่ร้านส้มตำพาเพลินหมดเลยค่ะ
ใช่นะครับแต่ที่ร้านเขามีข้าวเหนียวขายนะแต่วันนี้เขาลืมเอามา
ทั้ง <laughs> ใช่ค่ะมี
เออเซ็งเลยอ่ะพี่นุช
อ่ะ ต้องขอบคุณคุณอะไรเนี่ย
กับพี่ทวน
ใช่ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณคร
ขอบคุณค่ะ
ส้มตำพา
ับขอบคุณ
ขอบคุณนะค
เพลินอย่าลืม
พี่ขอบ
ะ
ครับ
นะ
คุณค่
ขอบคุณ
อุ้ย
สุขสวัสดิ์พระ
ครับ
ะ
ประแดง
บอกไป
อ่ะมอบเลย
เออไป
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับขอบคุณ
ช่วงหน้าเดี๋ยวเรา
ะ
ครับขอบคุณครับ
ไปวัดไผ่ล้อมเกาะเกร็ดกันนะครับพร้อมแขกรับเชิญพิเศษหมอปลายพรายกระซิบ นะครับจะตามเราไปกระซิบถึงเกาะเกร็ดนะครับที่จะพาเราไปมูเตลูและบอกเคล็ดลับของการขอพรเรื่องการเงินแล้วก็ จากพระอุปคุตนะครับช่วงนี้เบรกสักครู่ขอบคุณร้านส้มตำพาเพลินนะครับอร่อยจริงๆ
ค่ะคุณค่ะกราบเลยค่ะ
อ้าวฉันไปไหว้คนดูทำไม
กราบคุณ
ลืมนึกว่าจบรายการอ่ะเบรก
ก้องซด พชร์มู ก้องซด
พชร์มู